กรณีที่มีเหตุรถชน คู่กรณีหรือร้อยเวรจะถามเราว่าคุณมีประกันหรือเปล่า เพื่อนๆคะ การทำประกันรถยนต์นั้นนะคะ เราจะต้องทำก่อนที่รถจะชน เพราะเมื่อเกิดเหตุรถชนแล้วเนี่ย เราไม่สามารถที่จะย้อนหลังมาทำประกันได้ค่ะ อยากฝากเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะว่า ณตอนที่เราเกิดเหตุค่ะ ทุกครั้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคู่กรณี ร้อยเวรหรือประกันของคู่กรณีเองก็ตาม จะถามเราเสมอว่ารถของคุณเนี่ยมีประกันหรือเปล่า แล้วตอนนี้ล่ะคะ ที่เรากำลังขับรถอยู่เนี่ย รถเรามีประกันหรือเปล่าคะ หากเราทำชั้น1ไม่ไหวเบี้ยแพงไปให้ทำ2บวก2บวกไม่ไหวก็ให้ทำ3บวก หรือถ้า3บวกก็ยังไม่ไหว ให้ทำชั้น3ติดรถไว้ก็ยังดีค่ะ โปรสิ้นปีนี้นะคะ2บวกเริ่มต้นที่ 5,500 บาท เก๋งกระบะราคาเดียวกัน3บวกเริ่มต้นที่ 4,800 บาท เก๋งกระบะก็ราคาเดียวกัน รับรถไม่เกิน 25 ปีค่ะสำคัญนะคะ โปรนี้เนี่ยหมดเพียง 23 ธันวานี้เท่านั้น ถ้าเราทำชั้น1ไม่ไหว2บวก3บวกก็ไม่ไหว ให้เพื่อนๆทำชั้น3ธรรมดาติดรถไว้ เพื่อป้องกันการเดือดร้อน ในกรณีที่เราพลาดเป็นฝ่ายผิด ประกันจะเข้ามาช่วยให้เราเดือดร้อนน้อยที่สุดเมื่อเกิดเหตุขึ้นมาค่ะ เก๋งกระบะ4ประตูนะคะ เบี้ยเพียงปีละ 1,800 บาทเท่านั้น และถ้าเป็นกระบะตอนเดียวหรือกระบะแคบค่ะ เบี้ยเพียง 2,700 บาทเท่านั้นค่ะ อย่ารอให้เกิดเหตุแล้วค่อยคิดจะทำ เพราะมันจะสายจนเกินไปค่ะ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ด้วยความห่วงใยครูเอ๋วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ